อะไรก็ตามนะครับปีนี้เป็นปีมหามงคลอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันแล้วนะครับต้องบอกว่าความในใจของชาวเชียงใหม่นั้นก็มีหลากหลายประเด็นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้มีเสียงของข้าราชการและก็ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่น้อมนำแนวทางการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการดำเนินชีวิตและขอพรให้พระองค์ทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนกันครับ
ในส่วนของการทำงานปัจจุบันนะครับก็ได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสเนาะของ ในหลวงมา ปฏิบัติงานราชการเป็นประจำอยู่แล้วเนาะเป็นการบริการประชาชนที่ทำด้วยความเต็มใจแล้วก็ทำด้วยความสามารถของเราที่มีเพื่อให้ คุณภาพชีวิตหรือว่า ในการเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าในการทำงานปัจจุบันเนี่ยเราใช้ วิชาการวิทยาการความรู้เนี่ยที่เรามาจากพระราชดำรัสโดยตรงอยู่แล้วนะครับในส่วนของปีนี้นะครับเป็นปีมหามงคลนะก็อยาก จะขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้ประสบนิกรชาวไทยยิ่งยิ่งขึ้นไปยาวๆไป ครับผม
สำหรับในปีนี้นะคะเป็นปีมหามงคลก็อยากจะขอให้พระองค์อยู่เป็นร่มโพล่มไทรแล้วก็อยู่เป็น ขวัญและกำลังใจของประชาชน ปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ
เนื่องด้วยมหามงคล ของ พระองค์ท่านขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริเป็น สุขภาพแข็งแรงและเป็นมิ่งขวัญปวงชนตลอดไปนะเจ้า